สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival อีกเช่นเคยครับในวันนี้ผมมีภาพรถคอนเซปต์มาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมกันนั่นก็คือภาพนี้ที่เป็นภาพ render ของรถคาวาซากิถ้าหากพวกเขาเนี่ยจะต้องทำรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าขึ้นมาสักคันหนึ่งทิศทางมันจะออกมาเป็นเช่นไร และภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เนี่ยเป็นผลงานจากสื่อญี่ปุ่นเจ้าดังชื่อนิตยสาร Young Machine ที่พวกเขาเนี่ยชอบออกแบบ render ภาพรถสปอร์ตสวยๆมาให้พวกเรารับชมกันอยู่เสมอ โดยภาพ Kawasaki EV Concept คันนี้นั้นทางนิตยสาร Young Machine เนี่ยยังคงเอาเส้นสายของ Kawasaki Ninja H2 รถ hyperbike ที่เรียกได้ว่ามีสมรรถนะที่ดุดันจากขุมพลังเครื่องยนต์ supercharge ของค่ายเนี่ยมาเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ merging กับ Kawasaki J Concept ที่เป็นรถที่ทางค่ายเขียวเองเนี่ยเคยเผยแพร่ภาพนี้ออกมาตั้งหลายปีก่อนแล้วในรูปลักษณ์ดีไซน์ของรถ3ล้อที่สุดแสนจะล้ำสมัย ดังนั้นครับเราจะเห็นได้เลยว่าช่วง fairing คาร์บอนหน้าตัวรถกับชุด fairing ท้ายเนี่ย ต่างก็ใช้เส้นสายของ Ninja H2 แต่ว่าปรับดีไซน์ใหม่ให้มันดูเวอร์วังอลังการมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงการใช้สวิงอาร์มแบบแขนเดี่ยวที่จะเห็นได้เลยว่าหน้าตาเนี่ยมันก็เหมือนกันกับ hyperbike ของค่ายแทบจะทุกประการเลยขณะที่ชุดระบบบังคับเลี้ยวทางด้านหน้าเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะใช้แบบขาตะเกียบที่ยืมมาจากตัว Kawasaki J Concept ส่วน main frame เนี่ยครับก็ดูราวกับเป็นแท่งอลูมิเนียมขนาดใหญ่ที่เป็นโครงยึดกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าตรงกลางเพื่อให้เราเนี่ยไม่ลืมไปว่ารถคันนี้คือรถคอนเซปต์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า อย่างไรก็ดีผมต้องขอย้ำให้เพื่อนๆรับทราบกันอีกทีนึงครับว่า ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยมันเป็นเพียงคอนเซปต์ โดยสื่อสาย render เจ้าดังอย่าง Machine ที่มักจะนำเสนอทุกความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะมากหรือน้อยและอันที่จริงแล้วเนี่ยโปรเจกต์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของทางคาวาซากิเองเนี่ยครับ ยังต้องรอกันแบบ long term นะครับซึ่งอาจจะใช้เวลายาวนาน5 ปีหรืออาจจะถึงเกือบ10 ปีเลยก็ว่าได้ ซึ่งระยะเวลาตรงนี้เนี่ยก็อิงมาจากการให้สัมภาษณ์ของทางผู้บริหารคาวาซากิ ดังนั้นถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยครับกำลังสนใจรถ concept bike คันนี้อยู่แล้วก็บอกเลยว่าคงต้องรอกันยาวๆหน่อยนะครับเผลอๆเนี่ยไม่แน่พวกเราอาจจะได้รอเกอร์กันก็ได้ สำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงาน MotoRival เราจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไร ก็ขอฝากคุณผู้ชมทุกท่านครับ ติดตามเรากันด้วยนะครับ ทั้งในส่วนของ facebook.com/motorival ก็ขออนุญาตฝากเพื่อนๆเนี่ยช่วยกดไลค์กด See First เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลก ในขณะที่ YouTube Channel MotoRival นี้ก็ขอฝากเพื่อนๆครับ ช่วยกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเรา วันนี้ผมพล MotoRival ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ